สวัสดีครับทุกท่าน พบกับผมอีกเช่นเคยครับ SaRort Channel ครับ วันนี้เราจะมาทำอะไรกัน นั่นก็คือของเล่นเกี่ยวกับก้านกล้วยที่ใช้วัสดุจากธรรมชาติครับ อี พี สองครับ อี พี นี้ เราจะมาทำปืนปืนก้านกล้วย ปืนก็จะมีอยู่สองแบบก่อนอื่นเราต้องตัด
เอาละครับท่านผู้ชมเรามาพบกับ SaRort Channel อีกแล้วครับโอ้โหตอนนี้เขากำลังตัดก้านกล้วยนะครับไปแล้วหนึ่งก้านครับก้านที่สองกระโดดโหดจริงๆครับจังหวะนี้ล่วงลงมาเรียบร้อยแล้วครับโอ้แล้วก็จัดเรียงวางตามปกติครับ และจังหวะนี้ว่าไงย่อแล้วก็หมุนตัวสามร้อยหกสิบองศาแล้วก็ตัดออกมาได้แล้วโอ้โห และตอนนี้เขากำลังเก็บก้านกล้วยทั้งสามก้านนะครับกำลังจะเดินไป เอาไปทำอะไรกันเดี๋ยวเราติดตามกันเลยครับโอ้โหพ่อหนุ่มคนนี้มาขโมยก้านกล้วยหรือเปล่าตอนนี้เออเขาแต่งตัวเสื้อสีน้ำเงินแล้วก็มีลายสีแดงด้วยโอ้โอ้พระเจ้าตอนนี้ก็เอามีดเลาะแล้วครับเลาะไปนะครับ แล้วก็ตัดครับ แหมตอนนี้อาชีพเขาโอ้โห เหมือนรับจ้างตัดก้านกล้วยเลยครับเพื่อที่จะหาใบกล้วยไปขายหรือเปล่า <laughs> โตตอนนี้เขาได้มานะครับหยิบขึ้นมาโอ้โหเมื่อกี้ถือมาสามแต่ตอนนี้มีสี่ครับ
เราไปทำกันเลย ธรรมชาติธรรมชาตินี่แหละ
แล้วก็วางลงเลยครับนั่งทำตรงนี้กันเลยนี่เลยครับโอ้โหทำเป็นเบ็ดก็ได้ครับดึงดึงดึงจังหวะนี้โอ้โหตกปลาตะเพียนหรือเปล่าครับเนี่ย เอาละครับมาชมกันต่อครับตอนนี้กำลังจะตัดก้านนะครับเพื่อที่จะเอามาทำเป็นลำปืนนะครับหรือว่าลำกล้องนั่นเองครับ ตอนนี้โอ้โหได้แล้วหนึ่งชิ้นนะปืนตัวนี้จะเป็นลักษณะการใช้มือตบนะครับแล้วมันจะเกิดเสียงตรับตับตับตรับตับตับ <laughs> ป๊อปคอร์นแตกเปล่าเนี่ย <laughs> เอาละครับเราจะทำทั้งหมดตอนนี้สามชิ้นสี่ชิ้นเอ๋พูดเหมือนลูกชิ้นเลยพามพามโอ้ทั้งหมดขึ้นห้ากระสุนนะครับตอนนี้เวลาเราตบมันก็จะเกิดเสียงห้าเสียงนะครับที่ว่านี่ก็คือเสียงโอ้โหเอกโทตีจัตวาสามัญนะครับพามใช่ที่ไหนแล้วโอ้โหตบเองเล่นเองนักเลงพอนะครับ <laughs> เอาละครับตอนนี้กำลังเล็งลำกล้องครับโอ้กำลังขึ้นลำนะครับ เออตอนนี้เขากำลังใช้ลำกล้วยเพื่อที่จะแนบตอนนี้เรายังมองไม่ออกว่ามันจะเป็นรูปร่างปืนอะไรกันนะครับแต่รู้แน่ๆว่ามันเป็นปืนยาวเพราะมันยาวมากเลยนะครับถ้าเป็นปืนสั้นมันก็จะสั้นนะฮะโอ้ผมนี่ไปนะครับตอนนี้มั่วนะฮะโอ้โห ตอนนี้ปักหมุดนะครับใส่ฐานปืนแล้วฮะตอนนี้หนึ่งจุดแล้วก็เสียบจุดที่สองครับ แล้วก็ตอนนี้จะขึ้นลำใหม่ครับเพื่อที่จะให้มันเป็นรูปร่างมากกว่าเดิมครับ ตอนนี้ ตัดตัดตัดในขาดแล้วชับชับชับตัดในขาดแล้วชับชับชับ <laughs> โอ้ยตอนนี้คล้ายๆเลยครับคล้ายๆคนบ้านะครับ
หาไม้กันสดๆเลย ผ่ากันให้เห็นเห็นเลย แล้วก็ปักเลย นี่ แบบนะ มันต้องใส่อีกครับ ไม่ได้ทำนานมากครับบอกเลย
โอ้โห ด็อกเตอร์สาโรตอนนี้ใช้เวลานานมากจะครึ่งวันแล้วครับในการทำปืนก้านกล้วย ชิ้นต่อไปที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่นะครับ ตอนนี้จะเป็นพันท้ายนะครับ พันท้ายนรสิงห์นั่นมันน้ำจิ้มหรือเปล่าครับนั่นนะโอ้โห พันท้ายปืนครับ โอ้โห ตอนนี้กำลังจะใส่เข้าไปแนบกับตัวตัวปืนนะโอ้โหลิ้นพันกันมาเลยครับ ตอนนี้ ว่าจะอยู่หรือไม่เวลาเราใส่พันท้ายเพื่อที่จะแนบเพื่อที่จะแนบกับล่องไหลนั่นเองครับ เวลาปืนมันยิงมันมันจะถีบแล้วโอ้โหไม่ใช่ตีนถีบนะครับ มันจะดันเสียงปับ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 โอ้โหปืนกลหรือเปล่าครับเนี่ยตอนนี้นะครับ โอ้โหดรสาโรจน์ไหนทำการใส่ เอาใส่ผิดหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้ผิดด้านหรือเปล่าเลยดูมันโอ้โหพันท้ายมันแปลกๆนะครับแปลกหรือเปล่าครับเนี่ยต้องรอดูว่าดรสาโรจน์เขาทำผิดหรือเปล่า ชิ้นต่อไปที่เราเห็นนั่นอยู่โอ้โหเหมือน scope หรือเปล่าครับนั่นเหมือนลักลักษณะคล้ายๆ scope แต่ไม่รู้ว่ามันจะเป็น scope คูณอะไร เดี๋ยวเราติดตามกัน โอ้ที่ไหนได้ magazine
นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะ ทำสายสะพาย นี่นะครับ อันนี้คือสายสะพาย ยังไม่ได้เปลี่ยนแม็กเลย reload ซะแล้ว สายสะพายคือเป็นเถาวัลย์ นี่ เดี๋ยวรอดูนะ ผมจะออกรบนะทุกคน ตัวนี้คือที่เราจะต้องสะพายปืน เข้าทำสงคราม
มีกระทะยังครับ กระทะ
เออกระทะ <laughs> เข้าข่ายเลย นี่ แล้วก็ใส่นี่เลยครับ เป็นทั้งดาบก็ได้
เขาเรียกว่าปืนอะไรครับเนี่ย
อันนี้ครับ เอ เค สี่เจ็ด ครับ ใส่สโคปคูณหกเข้าไปครับ ดีดจัด
ของแต่งครบใช่ไหมครับ
ครบครับ ดูดิ โอ้ดูดิคุณผู้ชม โคตรเท่เลย ต้องเต้นแล้วล่ะทั้งนั้น เราต้องหาระเบิดด้วยหาระเบิด
何？お前はもう死んでいる。
อุ้ยกระสุนมาแล้ว เป็นแม็กเป็นแม็ก
何？お前はもう死んでいる。何？お前はもう死んでいる。
อุ้ยอาศึกบุกแล้วรีบสู้มาแล้ว ข้างหลังเริ่มจะไม่ไหวแล้วกองกำลังต้องถอนกำลังแล้ว ต้องติดดาบปลายปืน จ่า จ่ามีกระสุนไหม กระสุนหมดแล้วไปต้องถอยกำลังแล้วเอ้ย นึกว่าจะแน่เข้าหัวเต็มๆ ไปเก็บของ ครับสำหรับวันนี้ก็จบลงไปแล้วครับสำหรับของเล่นที่เราทำจากก้านกล้วยครับแล้วก็มีละครสั้นด้วยครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ